สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชม ควบกับเลขใหญ่พร้อมเนาะพี่น้องเนาะก็เลยจะจะสิลงเลขใดเว้ย คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่ได้สนับสนุนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข้ามีหลุดค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปก่อนได้นะคะ ลงแนวทางให้เบิ่งพี่น้อง ไปตามสูตรสูตรมันมาแบบนี้เขาเฮ็ดแบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือไม่มาเนาะ บางที่มันก็มา ที่ก็ได้เงินซื้อถูกเห็นปะ วันที่วันที่หนึ่งพฤศจิกาเด่นให้สองกับสามพี่น้อง ออกหนึ่งเก้าสามแปดห้าหนึ่ง สูตรของเขาก็เป็นแปดสองเนาะว่ามันสามแปดแต่ว่าเด่นให้ที่สามน่ะถูกอยู่ สองไม่ถูก สูตรนี้ไม่ไม่ไม่ถูก หนึ่งเก้าสามแปดอันนี้ก็แปดแปดเจ็ดแปดติดมาอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามัน ตัวนี้ก็ผิด ตัวนี้เด่นให้หกกับเจ็ด บ่มาจากอย่าง สามแปด แปดห้าสามเลขสามตัว มีบ่ละแปดห้าสาม แปดห้าหกแปดห้าเจ็ด ก็ติดมาแต่บ่ถือกเลยพี่น้องเด้อ นะส้มอันใหม่ ส้มอันที่มันสีเข่านี่พี่น้องอันนั้นมันบ่เข่าปล่อยมันไป อ่า แนวทางลาวพัฒนาค่ะ แนวทางลาวพัฒนาฟังคำเตือนทางช่องก่อนเนาะค่ะเนาะอย่าไปได้ผิดกฎผิดเกณฑ์ของทางช่อง YouTube เพิ่นเนาะ ทางช่องคำปิ่นพารวยลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ เอาสองตัว เอาสูตรที่มันเข่าอันเจ็ดเจ็ดกับ หนึ่งสี่นี่แหละพี่น้องมาลงให้คือเก่า เอาเด่นไปก่อนนะ ด้วยนะคะ ไม่ได้ปักหลักค่ะทุกคน แปดตัว ลูกน้องกันนั่นแท้เนาะ อืม ลาวพัฒนา วันที่สามเด้อพี่น้องเด้อ ที่สามพฤศจิกายน เด่นสองกับสาม ศูนย์สองหนึ่งสอง ศูนย์สามหนึ่งสาม ให้สี่ตัวนี่แหละพี่น้อง สองสี่หกแปดแปดชุดจ้ะ แนวทาง ลงแนวทางลาวพัฒนาให้ค่ะ เด่นไปให้ที่อย่างนี่ ทั้งสองทั้งสามมันแหละพี่น้อง สอง กับสาม ลาวพัฒนานะคะ สูตร งวดก่อนมันก็เข้าไอ้นั่นเนาะ ปรับไหมพี่น้องปรับไหม งวดที่เขาไอ้เจ็ดเจ็ดเอามาปรับไหม ลงให้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เลือกสองตัวไม่มีสามตัว แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อฝากติดตามช่องนี้หน่อยน้ำแน่ กดติดตามไว้พี่น้อง หวยมันมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วย ชมเพื่อความบันเทิงค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ